สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและคุณอยู่กับผม MeowWaan ครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Light Cone ใน Starrail กันครับซึ่ง Light Cone เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาวุธหลักของตัวละครในเกมนี้ซึ่งตัวละคร5ดาวทุกตัวก็จะมี Light Cone ประจำตัวซึ่งเป็นอาวุธหลักที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครนั้นๆนะครับแต่มันก็ไม่แน่เสมอไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น5อันดับในวันนี้คือ5อันดับ Light Cone ประจำตัวที่คุณไม่ต้องมีมันก็ได้ครับเป็น Light Cone ที่มีไว้ใช้ก็ดีแต่ว่าไม่มีใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับและเช่นเดิมคือผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาด้อยค่า Light Cone หรือตัวละครตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้นขออย่าดราม่าในคลิปนี้นะครับเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ พ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆการันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คนเดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12.12 เพียง add LINE @cleverplay เพื่อดู Code ส่วนลด100 บาททุกๆวันลดตั้ง100เลยนะรีบหน่อยนะมีจำนวนจำกัดและกิจกรรมบนหน้าเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า 30,000 บาทเพียงแค่ตอบคำถามให้โดนใจพ่อมดมากที่สุดก็รับรางวัลไปได้เลยและอย่าลืมใส่ Code MeowWaan ด้วยนะครับได้ลดเพิ่มอีกนะเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมใส่ Code ผมด้วยนะ เริ่มมาที่อันดับ5นะครับเอาล่ะอันดับ5ของเราขอมอบให้กับพ่อหนุ่มแบกโลงพี่หลัวชาครับพ่อค้าหนุ่มผมทองสุดหล่อที่พ่อแกแบกโลงน่าสงสัยมาด้วยเอาจริงๆเนี่ยน่าสงสัยตั้งแต่หน้าตาเลยครับลุงเบลมีสะดุ้งบ้างไหมเนี่ยตอนเจอซึ่งเขาเป็นตัวฮิลที่โคตรเก่งเลยตั้งแต่สมัยต้นเกมและทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับแต่เป็นตัวฮิลที่ต้องใช้ ATK ในการฮิลเพราะฉะนั้นแล้วจึงอาจจะเสี่ยงตายนิดนึงเพราะว่า HP ค่อนข้างจะน้อยนะครับซึ่ง LC ประจำตัวของเขาคือใบนี้ครับ Echo of the Coffin หรือเสียงจากโลงศพนะครับซึ่งเป็น LC ประจำตัวที่คือพี่เขาต้องการ ATK นั่นแหละครับ LC ประจำตัวก็เลยให้ ATK ถึง 24% คือถามจริงๆว่าทำไมถึงไม่ให้โบนัสการรักษามาแต่เลือกที่จะให้เป็น ATK มาซึ่งถ้าเกิดว่าใส่กับหลัวชาเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่เอาไปใส่กับตัวอื่นๆมันใส่ไม่ได้ไงเพราะตัวฮิลตัวอื่นมันมีน้อยที่ใช้ ATK ในการฮิลซึ่งถ้าเกิดว่าให้ stat เป็นโบนัสการรักษาหรือให้ HP มาผมว่าไม่น่าเกลียดเนาะและให้การฟื้นฟูพลังงานมาแทนที่จะให้เป็นเปอร์เซ็นต์แต่ให้เป็นจะฟื้นฟูพลังงานเมื่อเราโจมตีศัตรูและได้แค่ครั้งละ3หน่วยเองซึ่งถึงแม้ว่าเราจะตี3เป้าหมายก็ได้แค่9เท่านั้นแต่หลัวชาส่วนใหญ่มันตีแค่เป้าหมายเดียวไงถึงแม้จะแจก speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ซึ่งเป็นข้อดีอยู่บ้างแต่ speed ที่แจกก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรแถมอยู่ได้แค่1 turn เท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็น LC ที่ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดมาใช้ก็ได้ครับใน path เฟื่องฟูมี LC 4ดาวที่ใช้ได้ดีมากๆแถมใช้ได้ทุกตัวละครอย่าง Perfect Timing ที่เป็นรูปหน้าพี่แกอยู่แล้วซึ่งจะเพิ่มทั้งต้านทานสถานะและโบนัสการรักษาซึ่งเป็น stat ที่ตัวฮิวต้องการเป็นอย่างมากหรือจะใส่ตัวอย่างควิกคัวปัวที่ช่วยในการฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมได้เป็นอย่างดีดังนั้นแล้วถ้างบคุณไม่เหลือพอ LC ประจำตัวนี้ให้ปล่อยผ่านไปนะครับ ต่อไปอันดับ 4 ของเราครับ ค่อนข้างมาบ่อยในช่องผมเลยนะครับ กับพ่อหนุ่มมหัศจรรย์อเวนเจอรีนครับ นักพนันรูปหล่อที่กล้าได้กล้าเสีย ที่บทนี้ขึ้นมายังหงแต่ลงมาแบบ คือเอาซะเละ เรียกว่าเอาปี๊บคลุมหัวแล้วออกทางประตูหลังอะแต่ความสามารถของเขานี่คือของจริงครับ กับตัวแท้งพ่อทุกสถาบันที่จะเปลี่ยนให้ทุกคอนเทนต์กลายเป็นแบบ easy กับโล่สุดแข็งที่ทนมือทนเท้าได้เป็นอย่างดี แถมยังเติมโล่ได้ทุกที่หลังจากที่พี่แกดีดนิ้ว ซึ่งได้ข่าวว่าตอนนี้บั๊กอยู่บ้างละมั้ง รับคำขอโทษเป็นเพชรเท่านั้นนะเฟ้ย ซึ่ง LC ประจำตัวของพี่แกคือใบนี้ครับ ซึ่งมีชื่อว่าโชคชะตาที่ไม่ยุติธรรมนะครับ ซึ่งให้ defense กับผู้สวมใส่ 40%เพราะว่าแกใช้ defense เป็น scaling ในการแจกโล่อยู่แล้ว แต่ประเด็นคือทำไมถึงให้ cri damage 40%หลังจากที่แจกโล่มาให้ด้วยล่ะ ถึงแม้เวนเจอรีนจะมีโจมตีต่อเนื่องที่ช่วยทำ damage ได้ แต่ว่าพี่แกเป็นแท้งไง ซึ่งแท้งอาจจะไม่ได้คุ้มค่ากับ cri damage ขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ได้บิวเขามาให้เป็น damage นะครับ แต่ผมว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาทำให้เขาเป็นตัว damage หรอกครับ ผมว่าให้เขาเป็นแท้งนั่นแหละดีแล้วครับ และมีในส่วนของการแปะสถานะที่ทำให้ศัตรูโดน damage มากขึ้น 10%แต่มีเงื่อนไขว่าต้องมีการโจมตีต่อเนื่องนะครับ ซึ่งการทำให้ศัตรูรับ damage เพิ่มขึ้น 10%อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่ประโยชน์จริงๆ น่าจะอยู่ที่การแปะ debuff ซึ่งจะทำให้ตัวของไอเครอนสามารถเก็บ stack ได้ไวขึ้น มันแค่นั้นเลยครับ ซึ่งถ้าเทียบกับประโยชน์ LC ประจำตัวแล้ว ผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มค่าเนาะ LC นี้จึงเป็นอีกใบที่ถ้าเกิดว่าคุณงบเหลือไม่พอ คุณไม่ต้องเปิดมาใช้ก็ได้เนาะ เพราะ LC 4 ดาวก็สามารถใช้ได้ และให้ Defense ต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ หรือถ้าหากว่าคุณเอาไปเล่นกับทีมของ a อ c เครอนแล้วอยากได้การแปะ debuff คุณใช้ LC 4 ดาวหน้าโทปัสอันนี้ก็ได้ครับ ซึ่งจะทำให้เมื่อผู้สวมใส่ถูกโจมตี จะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ ซึ่งอันนี้นับเป็น debuff ที่ดีเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว LC ประจำตัวของอเวนเจอรีนจึงเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมแนะนำให้ปล่อยผ่าน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีงบนะครับ ต่อไปอันดับ 3 นะครับ ซึ่งเธอเองก็มาในคลิปผมบ่อยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือแม่สาวขาสวย รวนเหมยครับ เอาจริงๆสำหรับรวนเหมยเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งครับเพราะพูดถึงนี่แทบจากทุกคลิปเลย กับ support นิสัยไม่น่ารัก แต่เป็นมิตรกับทุกๆทีม ซึ่งนอกจากจะเพิ่ม damage ให้อย่างมากแล้ว ยังช่วยให้เราเบรกศัตรูได้ง่ายขึ้นมากๆด้วย เรียกได้ว่าเธอเป็น support ที่อยู่ยืนยงคง meta มานานมากๆ ซึ่ง LC ประจำตัวของเธอคือใบที่มีชื่อว่า Past Self in Mirror หรืออดีตตัวฉันในกระจกนะครับ ซึ่งให้ทั้ง Break Effect ซึ่งเป็น status ที่เธอต้องการมากๆ และเมื่อใช้งาน Ultimate ก็ buff เพื่อนร่วมทีมได้อีก แถมยังช่วยฟื้นฟู skill point ให้อีกด้วยครับ ซึ่งเป็น LC ที่ให้ทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นแต่ฟื้นฟูพลังงานครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับเธอแล้วครับ เพราะการใส่ LC ประจำตัวนี้จะทำให้เธอวนพลังงานไม่ทันครับ แถมไปด้วยว่าตัวของรวนเหมยส่วนใหญ่ก็ไปเล่นกับทีมเบรกอยู่แล้วนะครับ นั่นจึงทำให้ DMG ที่ได้รับไม่ได้ใช้ในทีมเบรกครับ นั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ LC ตัวนี้ไม่ค่อยน่าใช้สำหรับเธอครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนส่วนใหญ่จึงเลือกหันไปมอง LC 4 ดาว อย่างตัว Memory of the Past ที่ให้ทั้ง Break Effect และให้ทั้งฟื้นฟูพลังงาน เพื่อให้เธอสามารถวน ulti ได้ไวขึ้น และไม่ต้องจ่าย skill พร่ำเพรื่อดีกว่าครับ และเนื่องจากว่ามี LC 4 ดาวที่ใช้งานได้ง่ายกว่า แถมหาได้ง่ายมากกว่าด้วย นั่นจะเป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิด LC ตัวนี้มาใช้สักเท่าไหร่ครับ เอาล่ะต่อไปอันดับ 2 กันแล้วครับ ย้อนกลับไปในตัวละครที่ค่อนข้างเก่าแต่ยังเก๋าอยู่ หัวหน้าหมู่สายควอนตัม Silver Wolf ครับ กับตัวละครสายแฮกเกอร์ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการแปะจุดอ่อนได้ตัวแรกสุดในเกม แต่ต้องใช้ดวงในการแปะสักนิดหนึ่งนะ และสามารถช่วยในการลด defense ของมอนได้เยอะมากๆ ซึ่ง debuff ของเธอเนี่ยมากมายเต็มไปหมดเลยครับ เธอถือว่าเป็นตัวละคร support ที่ดีที่สุดในช่วงแรกของเกมเลยนะ แต่ว่ามีผู้เล่นบางคนกลับให้คะแนน 5 เต็ม 10 ซะนี่ และ LC ประจำตัวของเธอมีชื่อว่า Incessant Rain หรือฝนที่ตกไม่หยุดครับ ซึ่งได้พูดถึงความไม่สมเหตุสมผลของ LC ใบนี้ ซึ่งเป็น LC ที่ให้อัตราการสร้างสถานะ และให้ cri rate ซึ่งไม่รู้ว่าจะให้มาทำไมนะครับ ซึ่งน้องก็เป็นตัว support ที่ช่วยลดเกราะอยู่แล้วนะครับ น้องจะเอา cri rate ไปทำอะไรล่ะ ถึงแม้ว่าจะช่วยเพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับ 10% แต่ก็ยังไม่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเพชรที่ต้องเสียไปครับ และแถมในเรื่องที่ว่าเกมยังแจก LC 4 ดาวฟรี ให้สำหรับน้อง Silver Wolf ใช้โดยเฉพาะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังสามารถหามาใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่ง LC ตัวนี้ก็ให้ทั้งอัตราการสร้างสถานะ และช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าด้วย และด้วยความที่มี LC 4 ดาวที่ฟรี แถมใช้งานได้ดีกว่าแบบนี้ ผมจึงแนะนำว่า LC ประจำตัวนี้ ไม่คุ้มค่าเลยกับการที่จะเปิดมาใช้กับน้อง Silver Wolf นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เลย ถ้าคุณไม่อยากได้มันจริงๆ ข้าม LC ตัวนี้ไปได้เลยครับ เอาล่ะต่อไปมาถึงอันดับ 1 กันแล้วครับ จะเป็น LC ใบไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อันดับ 1 ขอแสดงความยินดีกับพ่อหนุ่มจอมหาเรื่องหยางชิงครับ กับเด็กหนุ่มผมทองสุดหล่อที่ทุกๆคนล้อมาตลอดว่าเป็นกระสอบทรายนะครับ ก็เถียงไม่ออกเลยครับเพราะว่าทำตัวเองทั้งนั้นแหละ ซึ่งน้องก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมเผามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ซึ่งผมจะไม่เผาน้องในคลิปนี้แล้วเนาะ ถ้าใครอยากดูลองไปดูในคลิปตัวละครเล่นทำเพื่อได้นะครับ ซึ่ง LC ประจำตัวของน้องเองก็มีชื่อว่า Sleep Like the Dead หรือแปลว่านี่เองหลับหรือเองตายวะเนี่ย ซึ่งเป็น LC ประจำตัวที่ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น LC ที่อยู่ในตู้ raid นะครับ แต่ก็จัดว่าเป็น LC ยอดแย่ของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ กับ LC ล่าสังหารที่ให้ cri damage 30% ซึ่งให้มาเหมือนจะเยอะเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วให้น้อยมากๆถ้าเทียบกับใบอื่น แถมได้ว่าถ้าหากว่าคุณโจมตีแล้วไม่ติด critical จะเพิ่ม cri rate ให้ถึง 36% แต่ประเด็นคือใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 3 turn เท่านั้นนะครับ ซึ่งโดยรวมคือให้ status ค่อนข้างน้อยแล้ว ยังมีเงื่อนไขที่ใช้งานได้ยากอีก แถมใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 3 turn เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ LC ใบนี้ คุณไปใส่ LC ฟรี 5 ดาวของ herta ดีกว่าครับ LC เรือยังแรงและใช้ง่ายกว่า LC ใบนี้มากครับ เพราะฉะนั้นแล้ว LC ใบนี้จึงไม่มีประโยชน์สำหรับใครเลย แม้กระทั่งตัวของน้องหยางชิงเอง เพราะตัวของหยางชิงเองก็ยังใส่ LC เรือแรงกว่าด้วยซ้ำ ใบนี้นี่เอาจริงๆให้ฟรียังโกรธหลุดเรทมานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแทบร้องไห้ เพราะฉะนั้นขอยกอันดับ LC ประจำตัว ที่คุณไม่ต้องมีมันก็ได้ อันดับหนึ่งนี้ให้ไปตลอดกาลเลยครับเอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และถ้าหากชอบคลิปของผมและอยากเจอกันบ่อยๆ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
With sun, with time, all the flowers will shine here. The clouds, they will soon clear. If when this rain stops, I'll show you.